สวัสดีครับ เด็กหนุ่มที่กำลังเตะฟุตบอลแข่งกับเพื่อนๆในวัยเดียวกัน ดูแล้วไม่ต่างจากเด็กธรรมดาทั่วๆไปนะครับ แต่คุณผู้ชมลองดูให้ดีนะครับ เขาใช้ขาเหล็กเตะฟุตบอลแข่งกับเพื่อนๆในวัยเดียวกัน
อันนี้ปกติเตะกันบ่อยไหมครับพี่
ทุกอาทิตย์ครับ
ทุกอาทิตย์
ใช่
แล้วนี่เล่นกับ
ยกเว้นอาทิตย์ที่ไม่เตะฮะ
อ๋อแล้ว เล่นกับพี่อาร์ตเนี่ยเล่นกันมานานหรือยังครับ
เล่นมาตั้งแต่มต้นนะครับ
อ๋อก็หลายปีแล้ว
ใช่
ทีนี้พี่อาร์ตเขามีเทคนิคอะไรที่แบบว่า น่ากลัวไหมเทคนิคจุดขายของเขาอะไรเงี้ย
เห็นขาขวาไหมครับขาขวาเนี่ยนะ
มันมีสามขาแล้วเราก็ไม่กล้าไปสกัดมันนะฮะ
มันมี
เรากลัวมันล้ม กลัวมันล้ม
แล้วทีนี้กับการที่เขามีขาเหล็กอย่างเงี้ยเวลาเราเข้าบอลเข้าอะไรนี้เราต้องระวังมากขึ้นไหม
คือระวังเราเองฮะเพราะเหล็กมันจะทิ่มขาเราอะฮะ
เราอยู่ด้วยกันมามันชินมากกว่า
รู้จังหวะ
ใช่
เพราะว่าก็เล่นกันมานานแล้ว
ใช่ครับ
แล้วพี่อาร์ตเตะบอลมากี่ปีแล้วครับ
โอ้เตะจำไม่ได้ว่ากี่ปีแต่ว่าตั้งแต่ประถมมาครับ
ตั้งแต่เด็กเลยแล้วทำไมไม่เล่นกีฬาอย่างอื่นนะครับพี่ที่มันอาจจะไม่ต้อง
จริง ๆ ก็เล่นหมดนะครับ แต่ว่าเราชอบฟุตบอล
อ๋อจริงๆก็เล่นหมดเลย
เล่นทุกอย่าง ใช่
บาสนี่เล่นได้ไหม
บาสก็เล่นได้ครับ
ก็เล่นได้เหมือนกัน
ใช่
เล่นยังไงอะพี่โทษที
ถ้าเป็นบาสจะใช้ข้างเดียว
อ๋อ
เท้าข้างเดียว
แล้วใช้มือที่ถนัด
ใช่
ดอกอ๋อแล้วทีนี้มีวิธีการฝึกไหมพี่เพราะว่าอย่างปกติเราต้องใช้สองขาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการส่งหรือว่าการยิง ทีนี้การที่เรามีขาข้างเดียวเนี่ยเราทำยังไงครับพี่ สมมติว่าเวลาส่งเนี่ยอะ
มันก็เหมือนกันแต่ว่าแค่เรามีไม้เท้าเป็นฐาน
อ๋อก็แปได้เหมือนกัน
ใช่แปะได้หลังเท้าได้ธรรมดา
อ๋อแล้วมันฝึกยากไหมครับพี่กว่าที่เราจะสามารถส่งได้
จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับเราใช้มานานมากหรือเปล่าว่าเราต้องมีกำลังแขนนิดนึง
ส่งนี่ก็จะใช้
ใช่เพราะว่าต้องใช้แขนเป็นหลักเหมือนตอนวิ่งตอนอะไรก็ต้องใช้แขน
เออแล้วเวลาเลี้ยงอะเวลาเลี้ยงเราเลี้ยงไงครับไหนลองเลี้ยง
จริงๆเวลาเลี้ยงก็เลี้ยงธรรมดาปกติ
อ๋อ แล้วแบบอ๋อนี่ก็โอ้โห มีไขว้หลบได้ด้วยนะก็เหมือนกับไขว้อย่างนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าใช้ขาเดียว
ใช่
อ๋อ เมื่อกี้แอบเห็นพี่อาร์ตปั่นฟรีคิกได้ด้วย
ครับ
ซึ่ง มันทำได้ยากนะ ถ้าเกิดให้ผมดูเนี่ย แต่ก็สามารถทำได้
ใช่มันก็เป็นจริงๆมันเป็นสำหรับฟุตบอลมันก็ไม่ได้ยากเพราะมันเป็นลูกนิ่ง ลูกบอลมันอยู่เฉย
และอันไหนยากสุดอะระหว่างยิงส่งเลี้ยง
ๆน่าจะเป็นเดาะยากสุดเพราะว่าเดาะไม่ค่อยเก่งเพราะว่า
เสียงสะท้อนจากเพื่อนๆของพี่อาร์ตน่าจะบอกกับพวกเราได้เป็นอย่างดีนะครับว่าเด็กหนุ่มคนนี้สามารถเอาชนะความพิการมาได้แล้ว เขาทำได้อย่างไรคำถามนี้นะครับ
คนที่จะตอบได้ดีที่สุดก็คือตัวพี่อาร์ตเขาเองนะครับ อยากจะถามพี่ด้วยว่าวิธีการที่เอาชนะอุปสรรคเรื่องของการที่เราพิการทางขาเนี่ยเราเอาชนะมันได้ยังไง
จริงเราก็ต้องยอมรับก่อนว่าเราเป็นอะไร
ครับ
แล้วก็ แต่เราจะทำอะไรเราก็อย่าไปคิด เราทำไปเลยเพราะเมื่อแต่คิดว่าเราทำได้ทำไม่ได้เราก็จะไม่ได้ทำจริงให้เราลองทำไปเลยว่าเราทำได้หรือไม่ได้
กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดคิดแล้วให้ทำเลย
ใช่
คือไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยอาจจะ
ทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเมื่อแต่กลัวมันก็จะไม่ได้ทำ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่นัทนะครับซึ่งก็เป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งที่เตะกับพี่อาร์ตของเรานะฮะเตะกันอยู่ทุกอาทิตย์เลย
ครับ
ทุกอาทิตย์
ครับ
ทีนี้พี่อาร์ตเนี่ยเขามีทักษะหรือมีเทคนิคอะไรที่น่ากลัวไหมอาจจะเป็นลูกสับขา
อ๋อส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีจะมีแค่ท่าแบบท่าแปลกๆที่แบบชอบคิดค้นขึ้นมา
ครับ
ก็คือ ท่าที่เขาใช้เป็นที่แปลกๆคือแบบปล่อยไม้เท้าแล้วก็พุ่งมงหน้าโก
ปล่อยไม้เท้าและพุ่งโหม่งอันนี้คือลูกท่าไม้ตาย
ครับ
เป็นลูกที่ทำหวังผล
หวังผลครับส่วนใหญ่จะใช้แบบพวกเยาะเย้ยคู่ต่อสู้ครับ
อ๋อ
ท่านี้
ที่มัน curve ด้วยไงประเด็นคือมัน curve อ่ะเอ๊ะเวลาเราเล่นกับพี่อาร์ตเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆเวลาที่เล่นกับเขาเนี่ยเราไม่กลัวเตะโดนเขาเจ็บมากเลยฮะ
โอ้ยเยอะแยะครับ
เยอะแยะนี่คือเตะเขาเจ็บ
ที่เราเจ็บครับ
เอ้าทำไมอะฮะ
ส่วนใหญ่ถ้าเวลาเล่นเนี่ยเราจะระแวงไม้เท้าเขา
อ๋อเพราะมันเป็นเหล็ก
ใช่
เราก็เลยกลัว
บางทีเราเล่นเนี่ยบางทีเราต้องระวังเขามากกว่าคืออย่าเข้าไปใกล้เขามากแต่ถ้าใกล้ก็คือชิดตัวเขาไปเลยจะแย่งง่าย
แล้วอย่างนี้มันทำให้การเล่นฟุตบอลมันยากขึ้นไหมเพราะเราต้องระวังเขาเงี้ย
ก็เหมือนเดิมครับก็เล่นปกติเหมือนเดิม แต่แค่ก็ให้ระวังให้เวลาปะทะแรงๆแล้วก็ไม่มาคือเราเล่นให้เบา
ๆอ๋อเพราะว่าเดี๋ยวจะไปโดนเขาได้
ใช่ครับ
อันนี้รู้กันสองคนไม่ต้องบอกพี่อาร์ต ฝีมือนี่ถือว่าเก่งไหมครับ
ก็พื้นๆครับ
พี่อาร์ตหรือนายอุดมกิตวิเชียรเด็กหนุ่มในวัย 26 ปีที่พิการมาแต่กำเนิดแต่ด้วยครอบครัวที่สอนและดูแลเขามาเหมือนเด็กปกติทั่วๆไปและไม่ได้มองว่าพี่อาร์ตเป็นเด็กที่พิการแต่เปิดโอกาสให้พี่อาร์ตนะครับได้เรียนรู้ร่วมกับเด็กปกติจึงทำให้เขาได้เรียนรู้และปรับตัวเพื่อให้เข้ากับเพื่อนคนอื่นๆได้ซึ่งสิ่งนี้นะครับพี่อาร์ตบอกว่าเป็นโอกาสที่สำคัญมากอย่างหนึ่งที่เขาได้รับจากเพื่อนๆของเขาและครอบครัวนี่แหละครับที่เป็นแรงผลักดันที่สำคัญ แล้วตอนที่พี่อาร์ตเกิดมาตอนแรกๆเลยครับคุณแม่ครับมันมีอุปสรรคหรือว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหม
ตอนแรกก็คิดเหมือนกันค่ะก็คิดเหมือนกันเล็กๆอ่ะเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมคะก็คิด
ครับ
อยู่ว่าโตขึ้นเขาจะไปยังไงไปเรียนยังไงเข้าสังคมยังไงอะค่ะก็ต้องก็คิดอะค่ะก็คิด
ก็เป็นกังวลตามปกติของแม่ทั่วๆไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าไม่ได้เอาเขาไปเข้าที่โรงเรียนคนพิการเหรอฮะ
ก็ไปติดต่อค่ะไปติดต่อแล้วทางโน้นเขาแนะนำมาว่าร่างกายเขาเป็นแค่ช่วงขาใช่ไหมคะทีนี้ว่าถ้าเรียนแค่ตรงนั้นม.3พอจบออกมาเขาก็จะต้องมาเรียนข้างนอกเดี๋ยวเกิดเขาปรับตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าให้แนะนำมาติดต่อโรงเรียนข้างนอกก่อนนะ
อืม
ถ้าเขารับคุณแม่ก็ให้เขาเรียนไปเลยนะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณแม่คิดว่ากับการที่พี่อาร์ตเนี่ยเขาเป็นคนพิการเนี่ยมันมีอุปสรรคต่อการที่เขาเรียนไหมครับ
อุปสรรคในการเรียนเหรอคะ
ครับ
คือก็จะสอนเขาค่ะวันที่ไปโรงเรียนครั้งแรกเลย
ครับ
สมมติว่าพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนแล้วนะคะบอกเขาเลยว่า เด็กเล็กๆเนี่ยเขาต้องถามแน่นอน
อืม
นะใช่ไหมเขาต้องมาลุมดูว่าเป็นอะไรใช่ไหม
ครับครับ
ก็มาจริงๆมาจริงๆ
ครับ
ก็จะสอนเขาบอกว่า พอไปปุ๊บนะ นะคะเด็กถามคนอื่นถามอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฉยๆนะลูกเพราะว่าแม่ไปส่งแม่ต้องกลับนะเพราะว่าต้องมาทำงานหาเงินให้หนูเรียนหนังสือนะเขาครับ
อืม
พอไปส่งเขาก็เด็กก็รุมจริงๆเขาก็จะเฉยครูก็จะเอานู่นเอานี่มาให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็จะบอกว่า คุณแม่กลับไปเลย หาเงินให้อาเรียนอาอยู่ได้
<laughs>
ทั้งที่เด็กอื่นนี่เขาก็จะร้องตามแม่จะกลับบ้านเพราะวันแรกใช่ไหมคะเป็นอนุบาลอะไรเงี้ยแต่เขาไม่เป็นไร
ครับ แต่การที่เรียนวิศวโยธาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับคณะที่เรียนได้ยากมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วพี่อาร์ตเองเขาก็เป็นเหมือนกับคนเหมือนกับเป็นคนพิการเนาะทีนี้คุณแม่รู้สึกภูมิใจกับลูกไหมครับกับการที่ลูกได้เรียนคณะที่
นะก็ภูมิใจค่ะ <laughs> ภูมิใจภูมิใจค่ะภูมิใจ
ภูมิใจมากไหม
ภูมิใจเพราะว่าเขาทำได้แล้วเขาไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยเรื่องการเรียนเรื่องอะไรทุกอย่างไม่เคยให้เรามีปัญหากับเขาเลย เขาทำได้เกรดเกิดอะไรก็ใช้ได้ค่ะไปได้ไม่เคยตก
คือเรียนได้ดีด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะไม่เคยตก
แล้วตอนที่เราเลี้ยงเข้ามาครับคุณแม่ มีอุปสรรคไหมครับหรือว่ามีความยากไหมกับการเลี้ยงเด็กเพราะว่าได้ยินว่าคุณแม่มีลูกสองคนก็มีพี่อาร์ตแล้วก็มีพี่ชายซึ่งพี่ชายนี่ก็เป็นคนปกติทั่วๆไปก็คือหมายถึงว่าเป็นคนที่สมบูรณ์ที่ไม่ได้เป็นคนพิการ
ค่ะ
และเวลามีพี่อาร์ตเนี่ยเวลาเลี้ยงเนี่ยมัน มีความยากอะไรที่นอกเหนือจากเด็กธรรมดาไหมครับ
เลี้ยงเหมือนกัน
เลี้ยงเหมือนกัน
เลี้ยงเหมือนกันเลยสองคนสอนเหมือนกันเลยค่ะ
ครับ แล้วความยากนะฮะหมายถึงว่ากับการที่พี่เขาพิการเนี่ยเวลาเลี้ยงมันเลี้ยงยากกว่าไหม
เหมือนกันเลย ก็ไม่ยากค่ะแต่ว่าเวลาทำอะไรแบบว่า อาหารการกินอะไรนี้เราก็จะคอยไอ้นั้นเขาหน่อยเพราะว่าเขาจะเดินลำบากใช่ไหมเวลาถือจานถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีค่ะ เราก็จะเตรียมให้เขา
แล้วก็อยากจะให้คุณแม่เนี่ย บอกกับครอบครัวอื่นๆหรือว่ากับคุณผู้ชมที่ดูอยู่เองนะครับสมมติว่าถ้าเกิดว่ามีลูกเป็นคนพิการเนี่ยว่าเราจะสอนเขายังไงให้เขาไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีข้อจำกัดแล้วก็เป็นคนที่ปกติมีเส้นทางของตัวเอง
ไม่ต้องอายเวลาไปไหน เราต้องพาเขาไปตลอด ไปงานไปอะไรบางคนเขาจะอายใช่ไหมคะไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
หมายถึงว่าไม่ต้องเก็บไว้ที่บ้าน
ใช่บางคนเขาจะเก็บไว้ค่ะเขาจะเก็บไว้ก็จะบอกเขาว่าไม่ต้องเก็บ คือไปไหนก็ไปด้วยกันเลยปกติธรรมดาแล้วเขาก็จะชินเขาก็จะรู้ เลี้ยงธรรมดาค่ะเลี้ยงเหมือนคนเหมือนเด็กทั่วไปเลยค่ะก็สอนเขา ถ้าใครพูดอะไรถามอะไรก็เฉยๆค่ะอย่าไปใส่ใจเวลาเขาจะไปโรงเรียนเราก็จะบอกเขาอย่างเงี้ย คือว่าตอนเล็กๆนี่เขากว่าเขาจะเดินได้ก็ประมาณ3 ขวบ เขาชอบเล่นกีฬา เขาก็จะมี ตีแบด เตะฟุตบอล อะไรเล่นอะไรปิงปอง ได้หมดอะค่ะ ก็ตอนแรกก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันว่าเขาจะใช้ชีวิตยังไงเวลาเขาเข้าห้องน้ำทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขาทำได้หมดเพราะว่าคุณครูก็จะถามตลอด ว่าไม่เป็นปัญหาเลย เวลาเขามีกิจกรรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าไม่ต้องเล่นหรอกลูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้นะเขาจะต้องทำ
ด้วยการสนับสนุนจากครอบครัวและความทุ่มเทของตัวเขาเองพี่อาร์ตเรียนจบวิศวะจากมหาวิทยาลัยพระนครเหนือและได้ทำงานเป็นวิศวะโยธาที่บริษัทแห่งหนึ่ง
เป็นวิศวกร ออกแบบ ออกแบบงานทาง ถนน สะพาน
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือหากคิดจะทำอะไร เขาจะต้องลงมือทำให้ได้ก่อนที่จะบอกนะครับว่าสิ่งนั้นทำไม่ได้เขาจึงไม่เคยคิดที่จะเอาความพิการมาเป็นข้อจำกัดในการใช้ชีวิต
คือใส่แล้ว มันไม่ถนัดเท่าไหร่จริงๆใส่แล้วมันก็เดินปกตินะแต่ว่า มัน ไม่มั่นใจมากกว่าเพราะว่าเราใช้กับไม้เท้ามานานใช่ผมก็ ผ่านมาหลายอย่างผ่านพื้นผิวมาเยอะ ชำนาญกว่ามั่นใจกว่าเวลาไป เจออะไร สมัครครั้งเดียวที่แรกแล้วก็ได้ทำงาน แล้วตอนนี้ใช่แล้วก็ยังทำอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนก็รู้สึกประหม่าเหมือนกันนะแต่ว่า มันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำพอเรียนจบก็ต้องหางานทำตัดสินใจนานเหมือนกันกว่าจะเรียนเข้ามา แล้วก็ กดกิ่งแล้วก็ พี่เป็นหัวหน้าเขาก็ออกมา รับแล้วก็นั่งรอสักพักเขาเรียกเข้าสัมภาษณ์ก็ ตอนแรกอาจจะประมาณหน่อยแต่พอเข้ามาแล้วมันก็ ผ่านไปได้ ปกติ ครับ
คือว่าเราอะทำเป็นตารางเพื่อที่ว่าเราจะนับเสาเข็มไง
หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เออดิ
ไม่แยก layer มันไม่ได้แยกเส้นมันเป็นเส้นปิดเลย
ก็เหมือนคนปกติค่ะทำงานปกติได้ไม่ได้เหมือนคนปกติเลยเผลอๆบางอย่างอาจจะดีกว่าเราด้วยซ้ำจุดเด่นเขา เป็นคนทำงานดีค่ะทำงานเก่ง ทำงาน ถือว่าเก่งอะค่ะ จุดด้อยเหรอไม่ค่อยมีนะคะ ก็ตามนิสัยของเด็กผู้ชายมั้งแต่อามันก็ดีนะมันไม่ค่อยอะไรกับใคร ช่วยเหลือดีให้ความช่วยเหลือดีค่ะลำหยุดอะไรลาอะไรเงี้ยมันก็จะเงียบๆพออาร์ตเข้ามาทำงานอะไรเงี้ยก็สนุกคุยเล่นกันอะไรกัน ดีเนาะพี่แอนจ้าแล้วสีเข้มอ่ะ
ผมกำลังไปกินข้าวข้างล่าง เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสาวออฟฟิศแถวนี้มีสาวออฟฟิศเยอะ
ก็เป็นคนร่าเริงง่ายๆก็เข้าได้กับทุกคนคุยเก่งถ้าในออฟฟิศก็ทำได้ทุกอย่างทำทั้ง ออกแบบดีไซน์เอกสารก็เข้าเล่มไหนก็ทำได้หมดก็ส่วนไปภาคสนามเขาก็เครื่องมืออะไรเขาก็ถือได้หมดเหมือนกันถ้าจะมีจุดเด่นก็เรื่องโปรแกรมเขาก็จะเก่งเป็นพิเศษ พวกโปรแกรมดีไซน์อะไรต่างๆก็จะสามารถสอนน้องๆอะไรได้ด้วย
เช้ารีบมาทำงาน
มากี่โมง
ก็รีบมาแล้วนะ แต่ก็มาสายอยู่ดี
เนี่ยเป็นคนที่สี่ใช่ปะ
โอ้
นี่ดีว่ะ ใจอะเลยใช่ไหมคะ
ไม่เอาแกงส้มเอาแกงส้มด้วย
มีเหรอไม่จริงเหรอมีเลย
แต่เมื่อเขากินแกงส้มด้วย ไม่รอพี่แอร์เลย
ไม่น่าพี่แอร์ได้เร็ว
ทำไม
สลัดไก่
คือทางบริษัทเองนะครับไม่ได้มองประเด็นของความสมบูรณ์ ของร่างกายเป็นหลักนะครับเรามองที่ความสามารถนะครับเรื่องของร่างกายเป็นเรื่อง ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งเราไม่ได้มองว่าเป็นปัจจัยหลักอันนี้ต้องยกตัวอย่างนะครับโครงการที่อาร์ตได้เข้าไปร่วมกับเรานะครับในการทำเนี่ย โครงการนี้เนี่ยจะเป็นถนน ซึ่งเลียบทางรถไฟ นะครับการสำรวจเนี่ยอาร์ตเองได้ไปร่วมสำรวจกับเราคือขึ้นรถไฟซึ่งตัวนี้เนี่ย ประเด็นเรื่องร่างกายก็จะไม่ได้มีผล กับการทำงานนะครับแต่ต้อง อธิบายว่าในส่วนของงานวิศวกรรมเนี่ย ไม่ใช่ว่าคนเดียวทำงานได้ทั้งหมด เราก็ต้องช่วยกันทำงานฉะนั้นเนี่ยการทำงานก็คือมีอะไรก็คุยกันช่วยกันทำงานใครหนักอีกคนก็เข้าไปช่วย นะครับ อาร์ตก็เป็น highway engineer คนหนึ่งซึ่งทำงานได้เหมือน engineer ปกติครับ
ฝนตกเหรอตกปะ
ไม่ตกมันมืด มันติดมากรถตู้มันเลยมาช้า
ถูกป่ะเนี่ย
ไม่เป็น
เอาอะไร
โมเดม เสียเงินแล้วเนี่ยเหรอ
ไม่เสีย
เรา
คือ
ไม่ไปทำโอวันเสาร์ไปบ้าง ทำงานกับพี่เขา
ไปไหน
ก็เหมือนคนปกติครับไม่เคยคิดว่าตัวเอง เอาเลยคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นด้วยซ้ำแล้วก็บางทีก็อาศัยความเด่นของตัวเองให้เป็นประโยชน์เลยว่า
ชอบช่วยเหลือค่ะชอบทำนู่นทำนี่ชอบช่วยเหลือเพื่อนอะไรเงี้ย
ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของเพื่อนไปเลยอะไรประมาณนี้ เวลาเพื่อนมีเวลาจะไปไหนก็ต้องโทรมาถามก่อนเฮ้ยไปเปล่าถ้าไม่ไปสักคนนี่ไม่มีใครไปเลย
พี่อาร์ตครับแต่ว่าอย่างตอนเรียนเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่ากับการที่เราเรียนด้านวิศวะมาเนี่ยมันน่าจะยากนะกับการที่เราขาพิการนะ
จริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าก็จะมีปัญหาบ้างเวลาขึ้นนั่งร้าน
แล้วขึ้นยังไงอ่ะเวลาเรา
ก็ขึ้นปกตินี่แหละครับแต่ว่ามันจะเสียวนิดนึงเพราะว่า นั่งร้านมันก็จะมีแบบ พื้นมันจะค่อนข้างเล็กเวลาขึ้นมีปัญหาเวลาขึ้นบันไดเล็กๆเหมือนกันคือเราต้องแน่นนิดนึง
ถ้าเกิดพลาดไปนี่
มันก็ตก
เลยนะ
ใช่ว่ามันสูงมันจะเสียว
ทีนี้ เวลาขึ้นนั่งร้านนี่เราใช้ไม้ด้วยปะหรือ
ใช่ก็ใช้ไม้
ก็ต้องใช้ไม้อยู่ใช้ไม้เดียวป่ะเพราะมันต้องมีเกาะอย่างนี้หรือว่าไงหรือว่า
ขึ้นสองข้าง
ขึ้นสองข้างเลยใช่ไหม อันนี้เป็นอาจจะเป็นอุปสรรคเดียวเลยปะที่ เวลาทำงาน
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเมื่อถ้าเป็นคนไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นเราอย่างเงี้ยเขาอาจจะ กลัวว่าเราทำอย่างนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมา ทำเป็นแบบว่าดูแลอะไรเราอย่างนี้ก็เป็นปกติครับ แต่ว่าจริงๆถ้าเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานแล้วอย่างเงี้ยแหละเขาก็จะรู้สึกเฉยๆอะไร
อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะที่เขามองแบบนี้คืออย่างบางคนที่เขามีไม่ครบเนี่ยเขาอาจจะมองว่า เหมือนกับอาจจะน้อยใจที่ว่าเอ๊ะทำไมเรามีไม่ครบเราก็อยากจะมีเหมือนกับคนอื่นบ้างใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยพี่อาร์ตมีหลักคิดยังไงอ่ะคือเรามองยังไงให้เหมือนกับว่าให้มันเป็นเรื่องที่ปกติแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอายหรือว่าเรื่องที่น่าเศร้า
ก็ ใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่าคือถ้าจะไปคิดมากอะไรกับ
ครับครับ
เล็กๆน้อยๆชีวิตมันก็ดำเนินไปไม่ได้ มันก็เศร้าก็มันก็ผ่านไปเดี๋ยวมาผ่านมาก็ผ่านไป
หมายถึงว่ากำลังจะบอกว่าก็จริงๆแล้วก็อย่าไปคิดอะไรให้มันมากนัก
เออ ใช่
ในเมื่อมัน
คิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เพราะว่าในเมื่อว่ามันเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วจริงๆแล้วพี่อาร์ตกับการที่เราขาพิการเนี่ยมันมีอุปสรรคต่อการที่เราไปเรียนวิศวะไหมเพราะว่าอย่างบางทีเราต้องไป shop ไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่ามันลำบากนะ
ใช่ก็ ไม่ลำบากนะก็ใช้ปกติมันก็เล่นกีฬาจะยากกว่าด้วยซ้ำ
หรอ
จริงๆเรียนมันไม่ใช่เรื่องยากอะไร
ก็แสดงว่าอุปสรรคที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ใจของเราเองหรือเปล่า
คงจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
เนาะ
ใช่
อย่างที่เมื่อกี้พี่อาร์ตบอกครับว่าถ้าเกิดคนที่เขาไม่รู้จักพี่อาร์ตเนี่ย เขาก็จะเหมือนกับพยายามที่จะเข้ามาดูแลเรามาประคบประหงมเราแต่จริงๆแล้วตัวพี่อาร์ตเองหรือว่าคนพิการในสังคมไทยเองอาจจะไม่ได้ต้องการให้ใครมา ช่วยเหลือหรือว่าให้มามองแบบนั้นหรือเปล่า
สำหรับผม ว่าผมใช้ชีวิตปกติได้ครับเพราะบางทีอาจจะมีเราขึ้นรถเมล์เนี่ยเขามาเกาะแขนเราอาจจะทำให้เราลำบากกว่าเดิมเวลาเดินด้วยซ้ำก็จริงๆถ้าเขาใช้ชีวิตในสังคมธรรมดาได้เขาว่าน่าจะช่วยตัวเองได้
ครับ ครับ ด้วยความที่ว่าสังคมไทยอาจจะเป็นสังคมที่อบอ้อมอารีเวลาเห็นคนที่พิการก็อยากที่จะเข้าไปช่วยอยากจะเข้าไป ช่วยเหลือเขาแหละทีนี้มันก็เลย กลายเป็นเหมือนกับทำให้คนพิการเองเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับดูเป็นคนอีกกลุ่มแบบนี้หรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสังคมไทยเป็นอย่างนั้นก็ได้
ซึ่
จริง
งคนพิการมองว่ามันยังไงเวลามันเป็น
ๆถ้าผมก็มองว่า ผม อยากใช้ชีวิตธรรมดามากกว่า แค่ขอให้เขามองเราเป็นแบบว่า คนปกติคนนึงก็มองหันไปอะไรเงี้ย
คือไม่ต้องมา
ใช่ก็ไม่ได้ว่าต้องมาจับจ้องหรือว่าคอยดูแลอะไรมากมายใช่
คือไม่คือก็ ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป
ใช่
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านนะหรือว่าอาจจะมีคนอื่นเนี่ยที่ เขามีลูกที่อาจจะพิการเรามีคำแนะนำให้กับผู้ปกครองเหล่านั้นยังไงครับให้เขาเหมือนกับ มีคำแนะนำแล้ววิธีคิดให้เขาสามารถที่จะเลี้ยงลูกออกมาโดยที่ไม่ ได้มีข้อจำกัด
ผมว่าก็คงให้เลี้ยงแบบปกติครับถ้าเราไปประคบประหงมมากกลัว จะโดนล้อหรือว่ากลัวอะไรเขาก็จะ ไม่ได้อะไรเขาก็จะได้อยู่กับแค่ในบ้านหรือว่าอะไรปล่อยเขาไป ให้เขาอิสระให้เขาไปเจออะไรที่มันแบบว่า
ถึงแม้ว่าลูกเราออกไปแล้วจะโดนล้อเนี่ยก็
อย่าไปกลัวอะไรอย่างนี้มากกว่าเพราะว่ายังไงก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับสังคมเราไม่ได้ดูแลเขาได้ตลอดเลย
การก้าวข้ามความพิการคือการที่เรารู้จักยอมรับกับมันนะครับแล้วก็รู้จักตัวตนของเราเอง ไม่ได้มองว่าความพิการนั้นเป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นข้อจำกัด อย่างที่พี่อาร์ตนะครับได้นำหลักคิดนี้มาปรับใช้และก็มองเห็นคุณค่าของตัวเอง ติดตามชมรายการมองมุมใหม่ได้สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ
จริงๆก็ต้องยอมรับว่าตัวเองพิการก่อน ใช่ แต่ว่าก็อย่าไปคิดอะไรมากก็อยู่กับมัน ยังไงก็ต้องอยู่กับมันเพราะว่า เป็นอย่างนี้แล้วมันเป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้คือชีวิตจริงๆสังคมที่ใช้ชีวิตกับคนธรรมดา ก็ไม่ได้ยากอะไร ทำมันแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเอง จริงๆอยากจะบอกว่าโลกภายนอกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด คนดีๆก็มีเยอะคนที่คอยช่วยเหลือเราแรกๆเราอาจจะทำอะไรไม่เป็นมาก พอเราอยู่กันสักพักมันก็จะเราก็จะเริ่มช่วยตัวเองได้เอง